โอ้ ดกคัก <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดกมาก ป๊าดโธ่ บ่มีผู้กิน ไม่มีคนกินนะคะ แต่ดกมาก โอ้ อยู่บ้านยาย บ้านป้า โอ้โห อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ ตอนเนี้ยน่าจะกำลังสวยเลยเนี่ย อันนี้บ้านหลังบ้านป้าปลูกไว้ นี่จะออกรสชาติแบบขมๆ นิดๆ เปรี้ยวๆ นิดๆ หนึ่งนะ ดกมาก นี่ต้นมันก็จะเป็นต้นใหญ่ๆ เหมือนพุ่มเหมือนมะนาวนะ เหมือนมะนาวเลย จิ้มกับพริกเกลือ แซ่บ โอ้ ดกคักพี้ สีมันสวยมากเลยนะเนี่ย
แล้วเราไปรับมาสิจั่งใด เราไปซื้อมา ไปรับเอาเอง
โอ้ ดกคัก ออนซอนสีมัน สีมันงาม สีมันสวย โอ้ เดี๋ยวลองชิม ชิมลูกอ้วนๆ ลองชิมลูกนี้ดู ออร์แกนิกกินได้เลย ออร์แกนิกกินได้เลย เปรี้ยว ฝาดๆ สดชื่น อ้าว มาทำไม
ค่อยอาบ สินอนจั่งอาบ ร้อนโพด
กินคาต้น เนี่ย ตัวนี้จะกินด้วยเนี่ย
คันเอาเรือนลงนี่เบิดหลายปานใด
นี่เลย
เฮ็ดใหม่นี่เบิดหลายปานใด ดีเด้
กับพริกเกลือ
ป้าได้เข้าไปในพุ่นบ่
สุดยอด เจ้าของมาเฝ้าใช่ไหม โอเค
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปต่อ มันซ่อน มันซ่อน เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินกับพริกเกลือ โอเค แทนแทนแทน ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวจะไปกินกับพริกเกลือกัน แซ่บๆ